แจ้งข่าวด่วนที่สุดเฟสสามมีการอนุมัติออกมาแล้วแล้วก็มีการโครงการหมื่นบาทนะครับมันเป็นครั้งแรกที่เราจะใช้ระบบดิจิทัลวอลเล็ตถ้าเราเทียบกับการให้เงินหรืออุดหนุนเรื่องต่างๆทั่วไปปกติแล้วก็สามารถอุดหนุนได้นะครับเช่นให้เงินไปถ้าให้เงินไปเนี่ยท่านไม่สามารถควบคุมเงินนั้นได้เงินมันไปที่ไหนก็ได้คนเจ้าของเงินก็ถือไปคืนนี่ก็ได้ไปซื้อของก็ได้ซื้ออะไรก็ได้แล้วก็ยังแถมซื้อตรงไหนก็ได้อีก แต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเลตเราสามารถจะใช้ระบบของมันจะแบอบกว่า <c oughs> ผู้รับอยู่ที่ไหนอำเภอไหนให้ซื้อที่นั่นนะระบบดิจิทัลวอลเลตมันสามารถมีอะไรที่ทําได้เติมเงินสู่ระบบเนี่ยเป็นไปได้อย่างตามวัตถุประสงค์ทีกาังการอันนี้เลยเนี่ยวันหลังเรามีโครงการอีกเยอะจริงๆเราก็อยากจะรู้ครับว่าประชาชนหรือประชากรที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยน,นะท่านมีรายจ่ายอะไรบ้างท่านมีรายได้อะไรบ้างเหมือนทุกประเทศนะครับ เขาจะใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเหล่านี้ในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลยประโยชน์ที่ได้เนี่ยถ้านก็จะรู้ว่านะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยนี้น่ะเป็นอย่างไรสามารถนําไปวางแผนได้อีกเยอะเลยนะครับว่าเซกเตอร์ไหนเป็นไงไม่งั้นเราวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าบางคนอาจจะได้รับเงินอุดหนุนไม่รู้กี่ประเภทนะครับโดยที่ที่อาจจะไม่ไม่ตรงกับความข้อเท็จจริงก็ได้ดังนั้นผมก็เลยว่าวานวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลนี้ เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นประโยชน์ในใกล้ๆแต่ถ้าท่านสามารถใช้จินตนาการได้จะรู้ว่าในประเทศต,ต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะทราบข้อมูลของประชาชนเขาได้มากที่สุดและนํามาบริหารจัดการได้นะครับเพราะนั้นนี้จะเป็นประโยชน์สําหรับการวางรากฐานยาวๆข้างหน้าสามมาจริงแต่มาไม่ครบทุกคนได้ไม่ครบทุกคนคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเหน็นเข้ามาในช่องนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ